ครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้มาพบมาพ้อกันวันที่ 26 ตุลาคม วันนี้ที่พาพ่อพาแม่มาเบิ่งคอกควาย แล้วก็วิถีชีวิตการเลี้ยงควายอีก คอกหนึ่ง แล้วมื้อนี้จะมาพบมาพ้อกับเจ้าของมันครับ
เชอรี่เอ้ยเชอรี่เอ้ย กินน้ำเพิ่นเด้อ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ครับผมพ่อหำครับ
อยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านน้ำพูแหล้วครับตำบลน้ำพูอำเภอเพ็ญอุดรเฮาเนี่ยครับผม
ครับผม
ครับ
นะครับ ครับก็ต้องขออาลาบมาลวงอย่างน้อยคุณพ่ออายุปีแล้วครับ
โอ้55 ปีแล้วครับ
55 ปีเลี้ยงควายมาจากปีแล้วครับ
ครับผม เลี้ยงควายมา10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีมีทั้งหมดจักตัวครับคุณพ่อเนี่ย
ผมมีอยู่7 ตัวครับเดี๋ยวนี้
7 ตัวโอ้มีซื้อมีเสียงมาครับ
ครับผม ครับมีครับ
ตัวน้อยๆนี่ต้นนานี่ครับ
ตัวนี้ใกล้ๆเฮาครับโอ้ชื่อว่าคำผุนครับ
คำพูน
ครับผม
แล้วก็แม่นี่ครับ
โอ้ผมโอ้ยดาวจรัสครับแม่เนี่ย
ดาวจรัส
ครับ
แล้วก็ข้างพูนได้บัตรนี่ยก
ต่อไปพุ่นครับไม้ครับ
ข้าง สาวไม้
เอาต่อไม้
ทั้งถนนหมดเลยครับบัตรนี้
ทั้งถนนเนี่ยไอ้เชอรี่ครับ
เชอรี่ต่อลงมาเลยครับ
ต่อลงมาตัวน้อยๆนี่บ่
ครับ
น้อยลงมานี่อีธัญญา
สัญญา
แล้วก็ตัวน้อยก็มูที่สุดนี่ก็คำลา
คำลาแล้วก็แม่นั้นนะครับ
แม่ใหญ่เพิ่นก็คือว่าเหลียงครับ
สาวเหลียง
ครับของเหลียง ผู้เพิ่นเขาก็มู
ปีกายนี่ขายจักตัวบ่ครับ
กล้วย ปีกายนี้ขายไป2 ตัวครับ
2 ตัวแล้วเงินประมาณเท่าไหร่คนบ่
ว้าย2 ตัวกับ6-7 หมื่นนี่นะครับ
บ่อ๋อ
กล้วย มันกล้วยราคาแสนเพิ่นเนาะ กล้วยพอมัน
ควายบ้านๆ
กล้วยบ้านๆผู้เบาเทบ้านผู้สาวเทบ้านครับ
ควายบ้านๆยังบ่พัฒนา
ครับผม
โอ้ตัวนี้คือเลี้ยงอุ้ยหุยดีแท้นี่น้องยังก็ครับนี่
ก็ค่อยๆไปจากหน่อย ข้ามผุนครับ
น้องคำผุนโอ้อย่าตื่นนะคำผุนเอ้ยอีหละ
ข้ามผุน เออ
<laughs> โอ้หน้าเขาไหม
ตื่นดอก เดี๋ยวตัวนั้นเนี่ย
เขาเพิ่นแม่เนาะ
ท่านยาเนี่ยคุ้นดีไร
ครับโอ้เขาเพิ่นโอ้ต้องขออภัยจากพี่น้องเด้อไม่กันสั้นกะจากปันได้สิมา ผู้อยากทายก็อยากทายผู้อยากเฮ็ดก็อยากเฮ็ด เอาบ่ว่ากันนะครับเด้อ บัดนี้คุณพ่อปีนี้จะมีโครงการว่าสิปล่อยจักตัว2 ตัวบ่ครับเนี่ย
ก็ว่าได้อยู่แล้วครับคันถือใจมีราคากับพออยู่ครับ
บ่ อ๋อ
ครับ ไปมาคุยกันครับ
มาคุยกันเนาะเดี๋ยวเบอร์โทรจังใดกะผมสิลงไปที่หลังนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมเป็นอย่างนั้นครับ
ครับผมแล้ว อันตอนนี้เนี่ย เศรษฐกิจเป็นยังครับตอนนี้
โอ้
คิดว่า
เศรษฐกิจกับ เศรษฐกิจเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปเลยครับ
ครับนี่แหละ
ครับกับไข่แน่อยู่ครับ
ใครแน่ยวนวะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับไข่แน่ก็ได้ใช้ได้สอยอยู่ครับ
ถือว่าเป็นเศรษฐกิจแล้วเฮาก็หากินน้ำอันนี้
ครับ ครับหากินงัวเลี้ยงควายมาตลอด
หากินน้ำงัวน้ำควาย เรียกว่าเศรษฐกิจเรียกว่าธุรกิจก็ว่าได้
ครับผม ครับผม
มันเป็นอาชีพ
ครับ
เสริม
ครับอาชีพเสริมทำไร่ทำนาล่ะครับเลี้ยงควายครับ
เงินสอยเงินคำกับว่าขาดสน
ครับกับว่าขาดสนพ่อได้นะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่พอ
พอ ได้แก่ได้คัด
ครับ
พอได้ปลดได้ปลงอยู่
ครับผม พอได้ทิมได้ปลาขายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไงกับย้อนงัวย้อนควาย
ครับ เขามีอาชีพเดียวเด้
มีอาชีพเดียว
คือเฮ็ดนาแล้วก็เลี้ยงควายเสริม
อืม ปกติเนี่ยคุณพ่อจะขายปีหนึ่งนี่ประมาณปีละจักตัว
อ๋อ ที่เอาน้อยๆ ก็ปีละสองตัวหรือสามตัวครับ มาอยู่กับแม่พันธุ์ครับ
อยู่กับตัวมันพร้อม
ครับ แม่พันธุ์มีหลายแม่ก็ได้ขายหลายตัว
เออ คันตัวใหญ่ก็ได้ราคา
ครับ ตัวใหญ่ตัวไข่ก็ได้ราคา ก็ตาม
นะครับผม
ตามเมียพาครับ
ครับผม ผมจะซูมให้เบิ่งจักหน่อยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเลย
อันเชอรี่
ขึ้นมาแม่
พุ่นนะครับ เชอรี่อยู่ข้างถนนพุ่นนะครับ
ขึ้น ขึ้น
โอ้ ตัวนั้นใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ ขออภัยมันสั่นครับ ขออภัย
ถอยแม่ ถอยแม่
ใหญ่ครับเนี่ย สูงเลยนะ
ขึ้นแม่
140 บวกครับ คักๆ ได้คัก หางยาว หางลำ โอ้ หลักมีควายสูงอยู่ เห็นว่าคอกปัดบ้านก็ได้ บ่คิดว่าสิพัฒนาแล้วบ่คุณพ่อ
ก็อยากคิดแด่อยู่ครับ กำลังเริ่มต้นครับ เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มต้น
มี
หาพ่อพันธุ์
มีผสมหลอดผสมเทียมบ่ครับเดี๋ยว
เฮาก็ได้มาสองตัวแล้ว
มีหลอด ลูกหลอด
ลูกหลอดก็คือบักอันนะครับ คำพุนแล้วก็อีคำหลาครับ
อ๋อ คำหลา แม่นตัวนั้นบ่ครับเนี่ย
เออ ตัวน้อย
ตัวน้อยเห็นบ่
ครับ
คำหลา
คำหลากับคำพุนตัวเล็กน้อย
ผสมหลอด
สำรวจมาแล้ว
เออ เดี๋ยวเบิ่งคำพุนอีกกันเด้อ เบิ่งคำพุนครับ คำพุนกับลูกหลอด
ครับ ครับ ก็เฮ็ด ก็ได้สองตัวนี้ละ
คอยเฮ็ดไปคุณพ่อ ขึ้นบันไดขึ้นทีละขั้น เฮาอย่าฟ้าว เฮาบ่มีทุน เฮาทุนเฮาน้อย
ครับ
เฮาสิโดดใส่คือเพิ่นเลยก็บ่ได้
ต้องคอยไปครับ
เออ เอาของเพิ่นมา เอาเข้าฟาร์มไง เอาเพิ่นมา การดูแลรักษาบ่คือเพิ่นบัดนี้ ตกน้ำเลี้ยงบัดนี้
บ่ถึงเพิ่น
เออ โอ้ย เสียดายเงิน เอาจังซี่ละ ศึกษาไปนำเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
เออ ศึกษาไปเรื่อยๆ พัฒนาไปนำ เอาแม่พัฒนาไปจักตัวหนึ่ง
ครับ
จังเสีย แล้วก็จ่งไว้ซุมพัฒนา
ถอยมาไหม
ซุมที่บ้านๆ ก็เฮาก็เอาไว้แต่ขัดตะสน
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
ซุมพัฒนาเฮาก็เก็บไว้แต่เบิ่งทางแง่ง
ครับ
เป็นความภาคภูมิใจของเฮา
ครับผม
โอ้ ขออภัยพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ครับ ไมค์กันสั่น บ่มีครับ ยังทันได้มา ครับผม มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหยังก็พ่อหำ
พ่อหำ
อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครับผม มื้อนี้ที่มาให้ความรู้ให้แนวความคิดครับ มื้อนี้ก็คงจะพอไว้พอส่ำนี้แหละครับ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องกดซับสไครบ์ให้นำเด้อ คำบอกคำจากันได้ของเด้อพี่น้องเอ้ย กดถูกใจ แล้วก็กดกระลงกระแรงให้นำเด้อครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ